สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ มาพบมาพบกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ กับพี่น้องบรรยากาศยามเด็กๆมื้อนี้ครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิงเนาะครับเนาะ น้องอิงมันก็ไลฟ์ เฟซบุ๊กเพิ่นอยู่ครับไลฟ์สดคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะครับ ไอ้ทาง ทีมงาน กะกำลังเตรียม ตัวนอนกันครับสำหรับค่ำคืนนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องลมเย็นๆครับ กะ เมฆหลายครับมื้อนี้ มีฟ้าเหลื่อมๆ อ้อมมาบางบางทิศทางครับ ลมเย็นครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศรอบๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เนี่ย กะมื้ออื่นเราสิเตรียม ตัวไปซื้อของกันแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะซื้อของกันตั้งแต่ตีสอง เพราะว่ามื้ออื่นสิไหว้เจ้าที่นะครับ สิไหว้เจ้าที่ก็จด รายการเพื่อที่สิไปตลาดซื้อของมื้อเช้าครับพี่น้อง สิได้มาเตรียมของกัน ตั้งแต่บ่ทันแจ้งพู้นนะครับ แจ้งออกเราก็สิตั้งไหว้เนาะครับเนาะไหว้เจ้าที่ บรรยากาศ หลังจากที่เรากินอิ่มแล้วก็ สดชื่นครับพี่น้องบรรยากาศลมถือว่าลมมามาเย็นดีเลยล่ะครับ หาหม้องนอนบ่ยากครับแบบนี้ ฝนอย่าตกแค่นั้นล่ะ ถ้าฝนตกก็สิได้หมุนกันนะครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าฝนตกมันสิฝนสาดนะครับก็สิหมุนอัดกันเข้าไปหม้องใดมีผ้าใบก็สิได้นอนอยู่ครับ อืม พออาชิตาก็สิสบายโตนะครับเพราะว่านอนแล้ว ด้านบนก็เหมาะแก่การนอนเลยพี่น้องด้านบนจุดชมวิวนะ นอนได้สองคนสามคนพุ่นใดตอนนี้เป้ เป้ก็อยู่เทิงๆยังมีอยู่ครับขึ้นไปนอนได้เลยเอาผ้าห่มขึ้นไปก็นอนได้เลยนะครับ ขอแค่ฝนอย่าตกครับ บ่าวโทนก็ขึ้นไปนอนพุ่นละ โอ้ยลม <coughs> ลมคือลมหนาวเลยเด้พี่น้องลมคือลมฝนน่ะนะ ถ้าเว้าถึงภาษาบ้านเราก็ว่าลมฝนล่ะครับหนาวๆแบบนี้ แต่ว่า เบิ่งลักษณะแล้วนี่ลมถือว่ามาเร็วครับ ความเร็วลมนี่สิอยู่ ระดับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความเร็วลมประมาณนี้ นี่ถ้าแม่นฝนสิตกนี่ก็สิมาฮอดเร็วอยู่ครับแบบนี้ถือว่าเย็นๆจ่อยๆเลยนี่ขนคิงลุกครับ เย็นจนขนคิงลุกแล้วครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ อ่าบรรยากาศให้ชมครับ กับผู้ใดที่ ไอ เขาไปติดตามช่องประวัน เป็นกำลังใจให้ประวันก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กับแม่บ่าวโทนเนาะครับเนาะประวันเพิ่นเป็นแม่บ่าวโทนครับ เป็นแม่บ้านให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะคอยมา ดูแลทางบ้านให้น้อง สำหรับ เอฟ ซี ที่มาติดตามบ่าวโทนใหม่ก็ ให้เบิ่งคลิปบ่าวโทนดูๆครับสิได้รู้ว่าบ่าวโทนเป็น อิหยังกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะแล้วก็บ่าวโทนเฮ็ดอิหยังแหน่ทางบ้านมีหน้าที่อิหยัง เฮ็ดอิหยังแบบใดจั่งใดแนวใดก็อย่าพึ่ง ไอ้คอมเมนต์ อย่าพึ่งคิดในทางลบ ไอ้เพียงพอเห็นคลิปใหม่ๆคลิปเดียวเนาะครับพี่น้องให้เบิ่งไปด้นๆครับสิได้รู้ว่าไผเป็นไผ สิได้รู้ว่าแต่ละคนเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องให้เบิ่งไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ติดตามบ่าวโทนมาแต่แรกๆก็ ขอบคุณหลายๆครับเพราะว่าเพิ่นสิรู้ดีว่าบ่าวโทนเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เห็นหลายคอมเมนต์เลยครับพี่น้องที่มา ในในในสไตล์ที่แบบว่าเออ เห็นเฮาขึ้นหัวข้อหรือว่าเห็นเฮาถ่ายคลิปแค่นิดๆหน่อยๆก็เออ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องถือว่าเพิ่นอย่างน้อยๆเพิ่นก็เข้ามาติดตามเฮาเนาะครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณเพิ่นครับว่าอย่างน้อยๆเพิ่นก็ยังได้เข้ามาซอย ถือว่าเป็นการ ชี้แนะ แนวทางในการถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เฮาครับ ก็เป็น เรื่องดีเนาะครับเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ อยากสิฮู้เรื่องราวต่างๆทางบ้านน้องว่าน้องกลับมาพักรอบนี้ น้องสิเฮ็ดหยังแหน่น้องสิไปไสแหน่น้องสิว่างจั่งใดแบบใด ก็รอติดตามทางคลิปของทีมงานหลังบ้านและก็ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิเห็นความเคลื่อนไหวเห็นการไอ้ ติดตามการ ทำกิจกรรมของน้องแต่ละอย่างแต่ละมื้อเนาะครับเนาะ ส่วนผู้ใดที่สิมาหาน้องอยู่บ้านก็ ถ้ามาถืกช่วงที่น้อง เล่นหรือว่าน้อง บ่ได้พักผ่อนน้อง ก็สิได้ถ่ายรูปกับน้องเนาะครับแต่ถ้าผู้ใดมาถืกช่วงที่น้องนอน ก็สิบ่ได้การมีการรบกวนน้องเนาะครับเนาะก็สิได้เห็นทีมงานหน้าบ้าน คอยต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ คืนนี้ก็ถือว่า โอเคครับพี่น้องก็หลายๆคนพ่อเอกก็นอนแหละครับพักผ่อนเพราะว่าบ่ทันได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน พ่อลุงก็คือกันครับพ่อลุงก็บ่ทันได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนเนาะครับเนาะ ก็มารวม ไอ้ นอนเป็นหมู่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่นะครับ หลายมื้อครับพี่น้องห้าหกมื้อที่น้องสิได้ หยุดพักผ่อนโดนๆสิได้พ้อเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะแบบหยุดหลายๆมื้อจั่งซี้ หลังจากเปิดไอ้กลับไป ร่วมงานเปิดมินิ เสดิร์ดแบนด์ แล้วก็กลับไปซ้อมอยู่ที่วงใหญ่รอบนี้ก็เปิดวง หลังจากนั้นก็งานยาวเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่างานคิวงานของน้อง ในปีที่สิมานี่คือว่ารอบคิวงานส่วนใหญ่ก็คือรอบ ใกล้ๆบ้านเนาะครับเนาะสุรินทร์ร้อยเอ็ด อุบลศรีสะเกษ แถบๆนี้ครับคือว่าเราสามารถที่สิเดินทาง ไปกลับได้ครับน้องก็สิได้กลับมาพักผ่อนมานอนอยู่บ้าน หลายมื้ออยู่ครับพี่น้อง ไคแหน่อยู่ดอกครับสิได้มานอนบ้านเนาะ ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุนเนาะครับเนาะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านฝากเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถตู้ฝากช่องไม้ ปวันในเด้อพี่น้องเด้อช่องปวันแม่บ้านน้องหญิงครับ ช่องเก่าสิเป็นรูปโปรไฟล์เสือสีขาวครับ เวลาเราค้นหาเข้าไปแล้วมันสิขึ้นเป็นรูปเสือสีขาวขึ้นมาครับพี่น้อง ก็เลื่อนลงไปคลิปอยู่สิอยู่ด้านล่างครับสิเป็นคลิปของช่องใหม่เสือโปรไฟล์สีดำครับ กดเข้าไปในคลิปนั้นแล้วก็กดติดตามกดปักกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของปวันแม่บ้านของหญิงครับคลิปล่าสุดเป็นคลิปที่บ่าวโทนถ่ายให้แม่เลยครับเด้อความยาวประมาณหกนาทีกว่าๆครับคลิปที่น้องหญิงสอนโด ให้ขอมือสอนเห็นหนังนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องค่ำคืนนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สุผู้สุคนครับขอให้โชคดีโชคหมานเนาะครับเนาะสวัสดีครับ